โอไฮโอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเลกันอีกแล้วนะครับผม กับเกม iruna คลิปนี้ผมจะมาสอนพาทำสกิลของจอมดาบ โดยเป็นสกิลเวล สองร้อย นั่นเอง เป็นสกิลโจมตีที่จอมดาบควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม ตอนนี้จอมดาบของผมก็มีสกิล buff เยอะมากเลยนะครับผม สกิลโจมตียังไม่ค่อยจะมีเลย แต่ว่าสกิลนี้เป็นสกิลโจมตีนั่นเอง เหมือนเดิมเลย คลิปนี้ผมก็จะพาน้องมีนสุดน่ารักที่เป็นสายสังฆราชตัวน้อยมาช่วยผมฟาร์มมอนตีบอสนะครับผม เราก็มากดรับ quest กันเลยดีกว่านะครับ กดที่เลเวียเลย เรียนรู้สกิลแล้วก็รบกวนด้วย เป็นสกิลพิสลาเบตเลเวลหนึ่งนะ เป็นสกิลเวลสองร้อยนะครับผม รายละเอียด quest ก็มีตามนี้เลยนะครับผม เซียนัทหนึ่งตัว เศษโลหะสีดำห้าสิบชิ้น แล้วก็หาดกอบลินห้าสิบตัว แล้วก็พากอม ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กันสักคนละหนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับผม หากใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้รับการแจ้งเตือน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดถูกใจให้คลิปผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิ่ง quest ทำสกิลกันเลยดีกว่านะครับ พูดกันไปเยอะละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตั้งต้นที่ทะเลทรายเอลิงดันนะครับ เพราะว่าหลักๆ quest นี้ก็จะต้องไปที่ทะเลทรายทั้งหมดเลยนะ เมื่อเราว้ามาที่ทะเลทรายเอลิงดันเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆวิ่งตามผมออกมากันเลยนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย go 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 ทางนี้ทางไปบอสเซียนัทนะครับตอนนี้ผมก็มาถึง map แล้วนะครับ มอนตัวแรกที่ผมต้องตีนั่นก็คือพากอมเลย ผมต้องตีมาได้ครบจำนวน ยี่สิบห้า ตัวกันเลยทีเดียว โดยที่เอาจริงๆพากอมมันอยู่ทั้ง map ชั้นหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็ลองวิ่งหาดูแต่ว่าผมเข้ามาแล้วพากอมก็อยู่ชั้นหนึ่งเป็นหลักนะครับ โดยระดับความยากของการตีมอนพากอมนะครับ ผมก็จะให้เป็นระดับ สาม นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผม จริงๆแล้วพากอมก็จะ drop เศษโลหะสีดำด้วย เพราะงั้นผมยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตีพากอมตายก็จะได้เศษโลหะสีดำด้วยนะ โอเค มัน drop จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นด้วยกันนะครับผม ผมก็เลยให้ระดับความยากของขยะชิ้นนี้คือ ระดับสองนะครับ ที่มันดูง่ายอาจจะเป็นเพราะว่า ผมมีสังฆราชมาช่วยตีนะครับ โอเค ส่วนใครไม่มีใครช่วยตีก็อย่าลืมหาแฟนมาช่วยตีกันด้วยนะครับ มันจะได้ง่ายนะ ตอนนี้ผมก็ตีผักกอมครบแล้ว ยี่สิบห้า ตัวแล้วก็เศษโลหะสีดำครบแล้ว ห้าสิบ ชิ้นก็ ให้น้องมีนเป็นคนเทรดมาเพิ่มนะครับผมก็เลยครบอย่างไวเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะก็หาแฟนมาช่วยตีกันด้วยจะได้ไวนะครับ โอเค เมื่อเราตีครบแล้วแล้วก็ drop ครบแล้วก็ให้เราไปยังสถานที่ต่อไปเลยก็ ให้ไปตีบอสเสียนัดกันนะครับ ให้วิ่งตามผมมาเลย หากใครวิ่งไม่ถูกก็วิ่งตามผมมานะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมก็เป็นหน้าบอสทางเข้าของบอสเซียนัทนะ โอเค ผมก็จะให้น้องมีนเป็นคอยเป็น support ให้กับผมนะ ผมก็จะเป็นคนตี เพราะว่าผมเป็นจอมดาบนะ ผมก็จะโชว์ฝีมือกันสักหน่อยนะ คลิปนี้ ยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลย มามาผมก็จะกด buff อะไรให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงบอสนะ เพราะว่า skill ก็ทำมาเยอะและมา หลักๆก็จะเป็น skill buff ซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเคน้องก็จะเป็นสังฆราชนะคอย support คอย heal ให้กับผม ไปกดที่เตาพลังงานเทพแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปยังบอสเซียนัทกันเลยนะครับผม มา มาดูกันว่าผมจะตีไหวกันหรือเปล่านะ ปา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 ลุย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  บอสเซียนัทคือบอสเตี้ยตัวหนึ่งนะ ผมก็สับรัวๆเลย skill เอื้อ ดูเลือดผมเหลือหนึ่งแล้ว ตายไหมเนี่ย แตกเรียบร้อยแล้วน้องก็ฮิวให้ผมนะ โอเค มีสังฆราชมามันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ หากมาคนเดียวก็น่าจะรอตายแล้วก็รอเกิดให้สัตว์เลี้ยงฮิวนะ เออ แต่ในเมื่อมีสังฆราชมามันก็สบายหน่อยนะ อืม แตก แตกสองรอบแล้ว ไป แตกสามแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว แตกสี่ไหม โอเค เรียบร้อย โอเคครับผม โดยระดับความยากของบอสนะ ผมก็จะให้เป็น ระดับห้ากันเลยนะครับ ที่ผมให้ระดับห้ามันก็ไม่แปลกเลยนะครับผม ต่อให้ผมจะให้ระดับหกระดับเจ็ดมันก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับเซียนัทนะ เพราะว่ามันเป็นบอส last boss ของ episode ที่หนึ่งเลยนะครับผม จะตียากก็ไม่แปลกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปยังสถานที่ต่อไปกันเลย ไม่รอช้าผมก็กลับมาที่ ทะเลทรายเอลิงดันนะ ดูเหมือนว่าผมจะวิ่งออกมาทางเดิมนะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมต้องไปคนละทางนะ มอนตัวสุดท้ายที่เราต้องตีนั่นก็คือ Hard Goblin นะครับผม ก็วิ่งตามผมมาเลย โดยรอบนี้จะไปทางบอส อาร์ ซี Mob นะ นี่เลยแบบนี้เลย Hard Goblin ก็คือตัวนี้เลยนะครับผม ตัว Goblin ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักน่ารัก ตรงไหนวะ เออ นั่นแหละ ผมก็ตีมันให้ครบจำนวนเลย ห้าสิบ ตัวด้วยกัน โอเค ผมก็จะระบุความยากของมอนตัวนี้เลยนะครับผม ผมก็ให้เป็นระดับสองนะครับ ถามว่าผมทำไมถึงให้เป็นระดับสอง เพราะว่า มอนตัวนี้มันเกิดชุกชุม เกิดบ่อยเกิดถี่นะครับผม แค่มันติดตรงที่มันต้องตีครบห้าสิบตัวเพียงเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะตี Heart Goblin ครบแล้วนะครับผม ห้าสิบ ตัว อ่า ตอนนี้ภารกิจผมก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผมก็จะให้ warp กลับมาที่ท่าเรือสปากัสเพื่อเอา quest ไปส่งกันเลยดีกว่านะ มาที่ร้านผีเสื้อสายลุงร้านเหล้านะ ให้มาหาเลเวียนะ โอเคเราก็กดส่ง quest เลยดีกว่า ตอนนี้ก็ถือว่าเรียนรู้ skill Rapid Blade level หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะมาตั้งค่า skill ดูเลยว่ามันเป็น skill แบบไหน อ่ะเดี๋ยวดูก่อน นี่ skill นี้เป็นเลเวลหนึ่ง รายละเอียด skill ก็จะเป็นวิชาดาบที่ใช้ร่างกายทุกสัดส่วนในการกวัดแกว่งดาบนะ จะสร้างความเสียหายบาบาๆนะ โอเค ตามนี้ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปลอง skill เลย ซึ่งเอ่อเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็น skill อะไร ซึ่งตัวผมก็รู้เลยว่ามันคือ skill อะไร เดี๋ยวผมตั้งค่าใหม่ก่อนแป๊บนึง ให้มันอยู่ในช่องหลักก่อน นี่เลย มันเป็น skill หากินของจอมดาบเลยนะ เป็น skill ที่เอาไว้ปั่นยักษ์แบบเวลยักษ์นะครับผม เป็น signature ของมันเลย ไป เดี๋ยวไปลอง skill กันเลย skill มันก็ไม่มีอะไรมากเลย แค่เดินมาแล้วก็ปั่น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 เป็นคลื่นไฟรอบตัวของนักผจญภัยนะ เออ โอเคก็ถือว่าคลิปนี้ปิดคลิปไปได้สวยเลยนะครับผม อืม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ